หลังจากนั้นโจรสลัดปิดหน้าก็ได้ขึ้นเรือเร็วหนีไป
โจรที่สวมชุดทหารอาจจะเป็นลูกเรือจีนปลอมตัวใส่เองก็ได้
คุณรู้ได้ยังไง
จุดประสงค์เพื่ออำพรางตัวครับ
คุณมาร์ค ก่อนที่เราจะมีหลักฐาน ข้อตัดสินของคุณดูจะเดาส่งไปหน่อย
ถ้างั้นลูกเรือจีนทั้งสิบสองคนหายไปไหนล่ะครับก็ยังบอกไม่ได้เลย
จากที่เห็นในภาพวิดีโอแล้วลูกเรือจีนทั้งหมดอาจถูกมัดไว้หรือไม่ก็ถูกทำร้าย
เกาเย่ ไม่มีหลักฐานอย่าเดาส่งเดช
ผู้กองกวนดูนี่สิครับ นี่คือตัวอย่างยาเสพติดสามร้อยกิโลกรัมที่จับได้ที่สิบสองปันนาแล้วก็รายงานส่วนหนึ่ง ของกลางล็อตนี้กับของกลางที่ทางการไทยเจอมาจากเรือสองลำเป็นของล็อตเดียวกัน แต่เจ้าของล็อตนี้ก็คือนายซูวอที่เคยปลอมเป็นทหารเพราะฉะนั้นลูกเรือจีนที่หายไปอาจจะเกี่ยวข้องกับเขาก็ได้
ตอนนี้คดีที่สิบสองปันนา มีการเปลี่ยนแปลง พวกนายไม่มีหลักฐานมากพอที่จะบอกว่ายาเสพติดล็อตนี้ เป็นของซูวอ
แต่ว่าเสี่ยงหงบอกกับผมว่าเจ้าของยานี่คือซูวอนะครับ
ตอนนี้เสี่ยงหงคือหนึ่งในผู้ต้องสงสัย นายคิดบ้างไหม ว่าข้อมูลที่หล่อนได้ เป็นข้อมูลจริงหรือเปล่า
เสี่ยงหงเป็นสายของผมผมเชื่อว่าสิ่งที่เธอรายงานนั้นเชื่อถือได้ของล็อตนี้ต้องเป็นของซูวอแน่ ถ้าหากว่าลูกเรือจีนเกิดเรื่องขึ้นผมว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับซูวออย่างแน่นอนเลยนะครับ
หลักฐานล่ะ
หลักฐานผมหาเอง ตอนนี้ดูท่าว่าคดีที่สิบสองปันนากับที่แม่น้ำโขงต้องเป็นคดีเดียวกันแน่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ผู้การเจียง เพิ่งได้รับรายงานจากตำรวจเมืองเชียงของบอกว่าศพที่เก็บได้จากท่าเรือเชียงของก็คือศพของลูกเรือจีนที่เป็นกัปตันเรือหยวนผิงมีชื่อว่าหลี่ฉางเกิน
คุณตำรวจ ยังไงก็ต้องสืบหาความจริงให้พบนะครับ การตายของอาหลีอนาถนักอย่าให้เขาตายอย่างไร้ความเป็นธรรมเลย ผมโจชุนจือรู้จักอาหลีกับอินเซิงดี พวกเขาเป็นคนซื่อๆไม่มีพิษภัย ผมขอรับประกันเลยยังไงพวกเขาก็ไม่มีทางเป็นผู้ร้ายค้ายาไปได้แน่ คุณตำรวจขอร้องละ สืบหาความจริงให้พบด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้น อาหลีคงตายตามไม่หลับแน่
ผมเข้าใจความรู้สึกของทุกคน ได้โปรดวางใจ ผมเจียงไห่เฟิงขอรับรองว่า เราต้องสืบหาความจริงให้ได้ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเวลาบ่ายสองโมง ได้พบศพลูกเรือที่เหลืออีก สิบสอง คน ยืนยันได้ว่า เป็นในจางเจี้ยนหัวลูกเรือของเรือซิ่งเชิง จางเจี้ยนหัวเป็นลูกชายแท้ๆของกัปตันเรือซิ่งเชิง จากการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ศพที่เราพบที่เรือซิ่งเชิงและไม่ทราบตัวตนก็คือกัปตันเรือจางเต๋อเสียง ตอนนี้ หน่วยนิติเวชของจีนและทางตำรวจเมืองเชียงรายของไทย ได้ร่วมกันยืนยัน ว่าลูกเรือจีน ทั้ง สิบสาม คนได้ถูกฆ่าตายแล้ว เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม
คนต่อไป
ผมชื่อโจชุนฟาง
โจชุนฟาง เออ พวกคุณพักผ่อนก่อนนะ อย่าเสียใจเลย ทำใจดีๆไว้ล่ะ
ทำเกินไปแล้วเกินไปแล้วจริงๆอ่ะ เราจะนิ่งดูดายได้ยังไง ผมบอกว่าทางการจะให้ความเป็นธรรมกับพวกเขานะครับ
อ่ะเร็วขึ้นเร็ว
แย่จริงเลย
มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
ช่วยพูดหน่อยครับ
ครับได้พูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับ
ฉันอยากเจอเขา
ทำใจให้สบาย
เกินเปล่า
จูเขา
ฉันอยากเจอเขา
พักผ่อนก่อนดีกว่านะคะ
เกินเปล่าฉันอยากเจอเขาทำไมคุณถึงทิ้งฉัน
ทำใจให้สบาย
คุณยังไม่ได้เห็นลูก
อย่าคิดมากค่ะไม่ต้องร้องไห้นะคะคุณจูคะไม่ต้องร้องไห้ค่ะทำใจดีๆเอาไว้นะคะ
คุณอยู่ไหนฉันอยากเจอเขา เกินเปล่า
ตอนนี้สามารถสรุปได้ว่าการตายของทั้ง สิบสาม ศพนั้นตายด้วยการถูกยิงจากอาวุธปืนครับ
รอยกระสุนจากปืนขนาด เก้า มม ปืนยาว ห้าจุดห้าหก มม และ เจ็ดจุดหกสอง มม แม้ว่าทหารไทยทั้งเก้านายจะใช้ปืน เอ็ม สิบหก แต่ทหารทั้งเก้านายนั้นก็ไม่มีปืนไรเฟิล เอ เค สี่สิบเจ็ด และปืนพก
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าลูกเรือทั้งสิบสามคนนั้นตายด้วยน้ำมือของโจรสลัดหรือพูดง่ายๆว่าโจรสลัดนั่น เป็นคนฆ่าลูกเรือทั้งสิบสามคน
ผู้การเจียงที่พวกคุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงกันแน่
คุณคิดว่าไง
ผมพอเข้าใจว่า ความหมายของคุณคือสงสัยว่าทหารไทยทั้งเก้านายกับโจรสลัดร่วมมือกัน
กัวต้าฉีครับ ทุกคน ดูที่หน้าจอ
ตอนนั้นมีทหารตั้งหลายคนถือปืนหลบอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็นั่งเรือเร็วออกไป แล้วก็มีคนอีกจำนวนหนึ่งยิงไปที่เรือเลยครับ
คุณมาร์ค คุณมีคำอธิบายที่เหมาะสมให้ผมได้ไหม?